สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็มารับประทานอาหารเย็นกันนะครับ อยู่ที่โรงแรมอะไรสักที่หนึ่งที่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ เราเดินทางมาทั้งหมดประมาณแปดชั่วโมงได้นะครับ ก็มากินปูที่ใหญ่มากนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นปูตัวใหญ่มาก นี่ครับ ดูเฉพาะ อันนี้คือเฉพาะกล้ามมันอย่างเดียวเลยนะครับ สังเกตดูดิว่าจะใหญ่มาก
นี่ดูกล้ามดูกล้าม
คืบหนึ่งคืบหนึ่งของผมเจ็ดนิ้วอะครับ
นี่กล้ามปู
สิบสี่นิ้วเลยนะครับ
เออนี่กล้ามนะนี่กล้าม
ลองดูได้เลย
นี่กล้ามปูนะครับ
นะครับ แล้วลองมาดูแต่ละโต๊ะที่เขากินกันนะครับ
นี่กล้ามคนกินปูนะครับ
สังเกต สังเกตโต๊ะป้าแหม่มนะฮะ นี่นะครับ กินไปคนเดียวสามหมื่นห้าได้ฮะ
โดนนู้นอีกแสนสอง
<laughs> มาดูตอนนี้นะครับ แหมเก็บปูไปไหนหมดไม่รู้นะครับ
ทำลายหลักฐานไปแล้วค่ะกลัวปปชมาเจอค่ะกลัวปปชมาเจอนี่ดูหลานสาวฉัน แกะมาเป็น
หลานตามเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูตรงตัวอื่นต่อนะครับ เป็นไงครับ
อย่าตัวเองจะ
อันนี้ถ้าเกิดกินไม่หมดจะปรับขีดละยี่สิบ
ตายแล้ว
นี่ครับ ดังนั้นนะครับ เด็กนักเรียนที่ติดตาม Socialcam นะครับ ดูท่านผอของเรานะครับ คือเป็นไงครับ ปูกล้ามใหญ่มาก เรามาในชุด เรามาในชุดอะไรครับ เรียกว่าอะไรนะชุดนี้
ยูกาตะจ้า
ชุดยูกาตะนะครับ อันนี้ครับครูโอนะครับ จำครูโอได้ไหมครับ หนีหนีที่บ้านมานะครับ
อร่อยค่ะ เออ อร่อยไอติมอย่างเดียว
อันนี้ป้าล่าของเรานะฮะ
ปลาร้า ปลาร้าหรือปลาร้า ปลาร้าเลย
อ่า เดี๋ยวลง Socialcam หน่อย
นิว
ครับ
ใช้ได้ยังไวไฟได้
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวจะอัพ Socialcam ลงหน้าหน้า Facebook นะครับ เดี๋ยวเด็กนักเรียนได้ติดตาม
นิวแกมาแล้วแกก็ไม่ถ่ายฉันได้ยังไง
ถ่ายไปแล้ว อ่านกันพูดนิดนึง
เรากำลังเรากำลังจะแกะปูให้ดู
อ่าดูวิธีการแกะปู
อืม
นี่ครับ สังเกตว่าปูเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากเลย
ขอ confirm ว่าน้ำสลัดนะครับ คุณป้าทำอร่อยกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เธอก็เกินเหตุไป วันนี้ต้องกิน
ถ้าถ้าวันนี้รอแกะปูคาดว่าพรุ่งนี้วิดีโอก็ยังอัพโหลดไม่เสร็จ
อ่ะไป
อันนี้นะครับ
อ่ะอ่ะ
อ่า นี่ดูลองดึงออกมาครับ ไม่ต้องอิจฉานะ
นี่นี่นี่
เป็นยังไงบ้างครับ
ไงเป็นยังไงบ้าง ให้รู้บ้าง
นี่ ดังนั้นถ้าเกิดจะจะมานะครับ เราต้องมากับทัวร์คุณชายนะครับ
กูต้องทำ
อ่าตอนนี้นะครับ
นิวต้องใช้ไหมต้องนั่นไหมต้องใช้รหัส password ป่ะ
ใช่ครับ
มีมีรหัสผ่านด้วยเหรอ
ไม่ต้องมีรหัสผ่านครับเล่นได้เลยครับ
เหรอ เออก็ขอถ่ายถ่ายยาวหน่อยดิ
นี่นะครับนี่ลอง ลองเรามาด้วยนะครับ
ถ่ายยาวหน่อย เอ่อต้องขอขอบใจนะที่คุณดิวนั้นพยายามถ่ายรูปไว้นะนะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับตอนนี้แดกปูอย่างเดียว
ถ้าเกิดว่าเมาแล้วจะไม่สามารถแก้ผ้าอาบน้ำด้วยได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่มากูแก้ได้
โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนที่กับคุณครูกำลังอาบน้ำแก้ผ้ากันนะครับ